สวัสดีค่ะ ดิฉันณจรีจิรคกุลนะคะ เป็นตัวแทนของ กลุ่ม ในการนำเสนอการเพิ่มศักยภาพการผลิตและแปรรูปสิรินธรวัลลีเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ท้องถิ่นของจังหวัดบึงกาฬค่ะ ก็จะไปตรงกับแพลตฟอร์มการเพิ่มศักยภาพธุรกิจชุมชน แล้วก็ห่วงโซ่คุณค่า NE03 การพัฒนาสมุนไพรด้วยวทนนะคะ ก็จะกล่าวถึงที่มาก่อนนะคะว่าที่สนใจทำสิรินธรวัลลีเนื่องจากว่าเป็นพืชประจำถิ่นของจังหวัดบึงกาฬเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็น พืชพันธุ์ใหม่ในปี 2538 นะคะ ซึ่งสิรินธรวัลลีนี้มีประโยชน์มากมายเขาจึงเรียกว่า 32 ประดง ที่มีการต้มดื่มเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยร่างกาย สีก็สามารถที่จะนำไปเป็นสีย้อมอาหาร และนำมาเป็นสีย้อมผ้าได้ด้วย ใบและดอกเขาก็มีการนำมาทำแปรรูปเป็น ผลิตภัณฑ์ชา นะคะที่ให้กลิ่นรสที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้นะคะก็ได้มีการ จำหน่ายผลิตภัณฑ์นี้ไปแล้วด้วย แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะไปต่อได้เนื่องจากยังไม่มีผลิตภัณฑ์มาไม่มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์มารองรับนะคะ จึงเกิดเป็นวัตถุประสงค์นะคะ3วัตถุประสงค์ด้วยกัน 1 คือเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านสารต้านอนุมูลอิสระที่เราได้เคยศึกษากันมาแล้วนะคะ ถ่ายทอดให้กับกลุ่มวิสาหกิจ แล้วก็ ถ่ายทอดในเรื่องขององค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบใน สิรินธรวัลลีทั้งดอกและก็ใบด้วย นอกจากนั้นก็ เป็นการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของ การแปรรูปที่ถูกสุขลักษณะ แล้วก็การขอรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ3ผลิตภัณฑ์ที่เขาได้มีการจำหน่ายอยู่แล้วนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ชา ที่เป็นในรูปแบบผงแห้งนะคะ แล้วก็ชาพร้อมดื่ม แล้วก็น้ำพริกที่มีส่วนผสมของสิรินธรวัลลีค่ะ 2 คือการอบรมให้ความรู้ด้านการวิเคราะห์ต้นทุนผลตอบแทนจากการผลิตผลิตภัณฑ์ จากสิรินธรวัลลี แล้วก็เพื่อเป็นการวางแผนการผลิตให้กับกลุ่มชุมชน แล้วก็ขยายผลไปสู่ชุมชนอื่นๆด้วย 3 ก็จะเป็นการ พัฒนาบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ให้ความรู้แบบเป็นในส่วนของการส่งเสริมการขายและการส่งออกเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการธุรกิจแบบครบวงจรค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนชื่อว่า กลุ่มแปรรูปผลไม้และสับปะรดบ้านห้วยเล็บมือตำบลหนองเดิ่นอำเภอบุงค้า จังหวัดบึงกาฬนะคะ โดยในการทำงานนี้เราจะได้ วัตถุดิบจากท้องถิ่นก็คือสิรินธรวัลลี ทีมงานก็จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้ แล้วก็ประชาชนผู้สนใจนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายค่ะ ในปีที่ 1 2 3 นี้ก็จะตรงกับวัตถุประสงค์ที่ 1 2 3 ปีแรกก็จะเป็นการผลักดันให้เกิดมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ปีที่ 2 เป็นการผลักดันให้เกิดการทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ปีที่ 3 จะเป็นการขยายผลสู่เชิงพาณิชย์ ขยายตลาดเพื่อให้เกิดการผลิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยมีผลผลิตคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้รับความรู้ ผลลัพธ์ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐาน ตัวชี้วัดก็จะเป็นผู้เข้าร่วมอบรมไม่น้อยกว่า50%ซึ่งในกลุ่มนี้มีทั้งหมด 61 คนนะคะ มีสินค้าที่ได้รับการพัฒนา 3 ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ผลักดันให้เกิดการรับรองมาตรฐาน จะผลักดันทั้ง 3 ผลิตภัณฑ์นี้เลยนะคะ แล้วก็ความพึงพอใจของผู้รับบริการไม่น้อยกว่า80%แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 1 เท่าของงบประมาณที่ได้รับ ผลกระทบก็จะเป็นการกระจายรายได้ของเกษตรกรในชุมชน ทำให้วิสาหกิจชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ปีที่ 1 ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ 1 ที่กล่าวมาแล้วนะคะ มีงบประมาณรวม 250,000 บาท ปีที่ 2 ก็จะผลักดันธุรกิจตาม Business Model Canvas นี้นะคะ และนี่ก็เป็นรูปของผู้นำวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ